เอาไกลพี่น้อง เชือก
ได้การนี่นะ
สองสาม โอ้ยเข้าอยู่ โอ้ยยังเหลืออยู่
โอ้เขาก็มีละ
โอ้
ยินเฮียไปลงใส่กันเลย
ในการอยู่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ออกมายามตุ้มปลากดครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องครับหมายเดิมครับแม่น้ำสงครามครับพี่น้องตอนมื้อนี้น้ำขึ้นหลายแห่งเลยพี่น้องเด้อผมครับโอ้ยเบิ่งเต็มไปเบิดครับผม สะพานข้ามแม่น้ำสงคราม
รวมแล้วนี่บ่เหลือ
คุณครับ น้ำประปาครับพี่น้อง นั่นตุ้มครับพี่น้องกันตุ้มใส่ไว้บ้านนี้ ผมอันน้องสร้างครับสร้างอยู่เทิงๆมื้อนี้มันตื่นเลยเอายามมันครับพี่น้องรุ่นกันเอาลังไหนก่อน
เอาเอาเจ้าเจ้าไปไป
เอาเอาถือกล้อง เดี๋ยวรุ่นกันครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายเด้อเว้ยน้ำขึ้นหลาย โอ้ น้ำขึ้น มุดน้ำแก้เสือกกันครับพี่น้อง โอ้ น้ำเลือกแห้งครับ น้ำขึ้นไหล โอ้ปากง่าคือบ่เปลี่ยนปะ
นี่
เดี๋ยวป่นมาแล้ว ปั๊มปึ๊บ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  โอ้ตุ่มไม้ได้พี่น้องนี่
ดิควักเลย
ตุ่มไม้ตุ่มไม้ เอ้ยไม่ขอไปคัดเว้ย
เนี่ย บ่เป็นหยังซะมัน
อ๋อมีเสียงอยู่ดอก
เดี๋ยวดู
เอาไกลพี่น้อง เชือก
ได้การนี่นะ
เขาว่าเขาว่า
เขาแล้วเนาะตัวนี้มีแต่ปากกระเงี้ยงวะ
โอ้
โอ้ย
นี่
แก้วแล้วแก้วแล้ว
เอาทีมไปไหมลูกเอาทีม ครับพี่น้องผลงาน โอ้ยไอ้แกงกันเลยโอ้ตัวงามเถอะเนาะ
โอ้ปลากระเงี้ยงโคตรตัวใหญ่กดกับตัวใหญ่
อืม เอา อืมกระสุนเหยื่อละเงี้ยหน่อยหนึง ไม่เหยื่อเลยเหยื่อเบิดเลย ได้การแล้ว ดู
อย่างเอาใส่ยานได้บ่ได้หลายบ่
เอายางมัดกันตุ่มเมื่อกี้เด้มันไม่มองใส่
มัดใส่ก้อนไว้ไหม บ่บ่
บอกให้นี่เลย
เนี่ย โอ้มันยังตัวงามบ่ยังคูณ ร้อนเลยบ่ต้องล้าง
ตุ่มไม้ คนละตุ่มไม้ครับพี่น้อง ให้เป็นกินไม้เน่าๆอยู่ ปากง่ายพี่น้อง ผ่านผ่านผ่าน เป็นเนื้อเบิด เอาไปสร้างมันเลยพวกสร้างครับพี่น้อง
เนี่ย กินเฮียเอาใส่
อ่ะ หลังของเขาต้องเขากันไหม
โอ้
จะได้
นี่ไง
แกนบ่
เปลี่ยนอยู่เดียวเปลี่ยนเปลี่ยน
ไว้
นี่อะดู บ่เห็นบ่
มี มีบ่
โอ้บ่ร้อนปานใดแล้ว
เออมันหลอนเข่าอยู่ดอกกัน ไม่เคยผ่านหน้าหลังนี่ ตุ่มเสี้ยนเพิ่น
นะผ่าที่กันเขาแง้มมันบ่เข้า
<laughs> อ่ะเบิ่งกันครับ กับบรรยากาศและผากก่อนพี่น้อง แม่น้ำสงครามเฮา โอ้ น้ำไหลแห้ง เป็นไง
บ่เห็นเหมือนแล้วแก
ฮะ
โอ้จะมากันนี่ครับ
หืม เอ้หลายงั้นละเว้ยเพิ่น
โอ้แม่นหมากมันลอยมาแม่น
เออมัน
พูดอะ
น้ำมันขึ้นเด้น้ำขึ้นหลายเลยพี่น้องเด้อโอ้ยคนละจนเต็มฟังฟังครับ หาเมืองไสยากครับตอนนี้ แต่ว่าก็พอได้อยู่
ใส่สีเหลืองเหลือง
จดจัด
แหลกหกแหลกหก
มันขึ้นไปทำไหม
โอ้ยมันจะปนอยู่บ่
จดจัดจดจัด เดี๋ยวเสียงเสียงมาก่อนเหรอ
บ่ดอก
เฮ้ยเข่าอยู่
ขี้เหี้ยไว้ผมใจกัน
จดจวดอยู่ ต้องเสียง
โอ้จะปนนี่แหละ
<laughs>
ปนได้แกง
ยังเสียงจวดจวดอยู่ เอา
ดูผลงานด้วยไอ้โน่ โอ้ อ่า เจ็บคอ
พามพามพามหนึ่งสองสาม โอ้ย เขาอยู่ โอ้ยยังเหลืออยู่
โอ้เขาทำนี่ล่ะ
โอ้
ยินเฮียไปลงใส่กันเลย
ในการอยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย เอา
ได้ไหม
มังโลนึงนี่แหละครับ ช่วงนี้มันน้ำขึ้นหลายครับป่ามันจาน
ไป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 
มันบกขอนคือเขาป่ามัน ไปคุมมองครับ เอาถือว่าพอได้อยู่ครับพี่น้องมันมันทุกคนครับ ได้สองหลัง พาถึงสองหลัง ผลงานครับ โอเค สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง นี่ตุ่มสองหลังนี่หลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่ง เอาตัวหลังก็ได้พี่น้องเด้อโอเคครับผ่านครับ ปากงาตุ่ม แล้ว ตุ่มอีกหลังหนึ่ง
อืม
แล้ว